Baby, baby, where are you? Baby, baby.
ได้ถึงสัตว์แล้ว
ใช
เรามาถึง่ที่สวนสัตว์แล้วเหรอคะ
ครับทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กันที่ศรีอยุธยาไลออนปาร์ค นี่จะพาน้องอามีเรียมาเที่ยวสวนสัตว์นะครับทุกคน เรียร้อนไหมคะ
ล้างแกะ
ร้อนอดทนหน่อยนะคะ ได้ไหม คนครับเดี๋ยวเราต้องไปซื้อตั๋วเข้าก่อนนะครับ ดูสิตั๋วเข้ากี่บาทนะ ยืนก่อน
จุดจำหน่ายบัตรนะคะ
เด็กถึงไหมเนี่ยจะหนักถึงไหมเนี่ย
ผู้ใหญ่100เด็กสูง100 140 50 บาท
ลอง
อามีเดียน่าจะฟรี
ให้พี่เขาวัดก่อนให้พี่เขาวัดก่อน ได้บัตรมาแล้วทุกคน ไปกัน let's go
ว่ายน้ำ
เราจะไปที่ไหนกันก่อนดีคะ ไปฝั่งนี้เลยครับ
ฟัง
ดูยีราฟก่อนเลยไหม
ยาแข็งแรง
ไปดูยีราฟกัน เฮ้ยนี่ดูเป็ดก่อนดีกว่า ดูเป็ดก่อนดีกว่า ดูดิเป็ดตัวใหญ่ไหม
แม่แม่
ฮะ ฮะ
แม่
ตัวใหญ่ไหม
หนูอยากเป็นแม่
ใหญ่เป็นแม่
เป็นแม่เหรอ แล้วมีลูกไหมอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีลูกเหรอ
เราไปให้ อาหารยีราฟกัน ให้อาหารยีราฟ
เราจะมาให้อาหารยีราฟค่ะ
ไป เท่าไหร่50 บาท
เปิดแว่น
อ้าว ไป ซื้อแครอท ซื้อแครอทให้ยีราฟ
อาหาร
ได้แครอทมาแล้วนี่ไงแว่นมา ถือแครอท ไปเอาตัวไหนดี
จับปลายๆลูก
ให้ จับได้
ไปให้ตัวอื่นดีกว่ายีราฟน่ากลัวแล้ว
จับได้ลูบหัวเลย ให้อันนึงไหม ตัวนู้นมันอยู่ไกลอ่ะลูก
แต่ว่ามันมีปีกไหมอ่ะ
นั่นไงมันบินลงมาแล้วนั่นไงใช่ฟลามิงโก้ไหมล่ะ ใช่ปะ ใช่ไหมดูสิ ไม่ตกลูกไม่ตกเหยียบได้เหยียบได้ไม่ตกโอเค ดูสิ ใช่ไหมใช่ฟลามิงโก้ไหม
ไม่ใช่
นู่นอยู่ข้างบนนู่นข้างบนจะบินลงมาแล้ว
ใช่ไหมว้าว
ตัวบนจะบินลงมาแล้วลูกนั่นมันนั่นมันย่องแล้ว
ทุกคน
ว้าวไม่กล้า
ไป
สูงกว่า
สูงมาก
ไปกันต่อ
ไปค่ะ
น้องไม่กล้าเหรอมันสูงกว่าเหรอน้อง
ไปทางไหนดีทางนี้ก่อนดีกว่ามั้ง
ไม่กล้าเลยเหรอ
ถ่ายเลย แชร์ได้ไหม
ได้ค่ะ
นู่นถ่ายตัวบนน่ะบนนู่นบนต้นไม้อ่ะ
ได้ค่ะ ข้างบนถ่ายได้ไหม
ถ่ายเลยบนต้นไม้ลูก
อ่ะถ่ายข้างบน
ก้มเลยนั่งแล้วถ่ายข้างบนต้นไม้อ่ะ
มองเห็นไหมอ่ะ ถ่ายได้ไหม อ่ะถ่ายเลยข้างบนเนี่ย
ไม่เห็นอ่ะ
ตรงไหน อยู่นู้นนี่นะ ตรงไหนอีกอะ ถ่ายเห็นเหรอถ่ายเห็นเหรอ มันไม่กระโดดมานี่เลย
ล้างไงเลย
ถ่ายรูปใกล้ๆเลยนั่นแหละมองเห็นไหมกดด้วย กดตรงไหน
เห็นไหม
นั่นมาใกล้หนูแล้ว
ถ่ายสิ
เราปิดไปแล้วกล้อง
เปิดเครื่องก่อนเปิดเครื่องยังไง
นั่นแหละค่ะ
ถ่ายได้ไหมอ่ะ
เมียแคทตัวนิดเดียว
น่ารัก โอเค ถ่ายได้แล้วค่ะ
ไปค่ะ มีไหมนั่นไงโอ้โหตัวใหญ่มากตัวแดงอะ เห็นไหมเนี่ยป้าอุ้มให้ดู
โอ้ตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่มากเลยเนี่ยตัวใหญ่ไหม นู่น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  นู่น
ว้าว
มันกระโดดสิเขาเลยกั้นลูกกรงไว้เนี่ยใช่ไหม มันกระโดดออกโอ้หาหนูแล้วคนเดียวเลย ว้าวอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งอ้าว ว้าวอีกอันหนึ่งไหม
ไอ้ใหญ่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาอีกอันหนึ่งดิเนี่ย
หิวอ่ะ มาลายหิวอ่ะ
ไป
บ๊ายบาย
ให้อุดเอาไปให้อุดให้ม้า มาเลยชูให้ม้าเลยนี่ข้างล่างก็ได้
ใกล้ๆลูก
นั่นแหละค่ะ อีกอันหนึ่ง
ให้อีกไหม
มั่ง
ให้มาอีกอันหนึ่งก่อน มา
ไปหาอูฐ
ให้โอด
ให้อูดกินแล้ว
มาสิเดินมาสิ โดดดีๆนะเดี๋ยวล้มนะ
อาหารจะหมดแล้วเหรอ
โดด ตุ่ม ให้ ถือสิหนูถือสิ เห็นไหมล่ะ
แล้วก็ตัวนี้มั่ง
ตัวไหน
ให้ตัวนี้เหรอ
ตัวนี้
ถือ
แย่งกันแย่งกัน
บอกดิอย่าแย่งกันนะ
แย่งกันนะ
ง่วงไหม
เอ้ย
พอยัง พอแล้วไป
บ๊ายบาย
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 ระวังตก ไหนอะดูลิงที่ไหนอะ ลิงอยู่ไหนหาลิงดิ เจอไหม ลิงเล็กตัวเล็กนี่นา ลิงตัวเล็กไง ไปยืนดู นี่ยืนดูกับพี่เขาเนี่ยยืนดูกับพี่เขา อ่ะยืนดูกับพี่เขานี่ นี่ นี่เห็นไหมเห็นยัง นี่อ่ะเยอะแยะเลย โน่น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 เห็นไหม ได้ เนี่ย เนี่ยลูกนี่ นี่ <laughs>
มันร้องใหญ่เลยอ่ะ
ใช่มันร้องแข่งกับหนูอะ
ใช่ค่ะมามีไม่เข้าไปเหรอ
นู่นแกะ
หนูไม่กลัว
แกะอ้าวแครอทมา
มามี
เอาแกะให้อันหนึ่งนะเอานิดเดียวนะอันหนึ่งครึ่งหนึ่ง ไป
ไอ้ตัวสีไหน
ไปให้แพะต่อ ไปแพะลูก นู่นแพะอยู่นู่น
สิงโตอยู่ตรงนี้
คนละคนเหรอ
มาสิ
คนละคนเหรอ
คนละอัน
ไหนน่ะ
นั่นออกแล้วโผล่หัวมาแล้วบีอีกให้คนละอันเลย
บีอีก บีอีก ไม่ให้ตัวเดิม เจอตัวเดิมมาไปให้ตัวข้างหลังไงตัวข้างหลังตัวข้างหลัง
ให้เบบี
มาสิเบบีเบบีนี่
ให้เลยเร็วลูก
นู่นไปให้ตัวที่อยู่ตรงประตูตรงนู้นไป ฝั่งนู้นเลย นี่ไงเบบีตัวเล็กเนี่ย เนี่ยเบบีตัวเล็กเนี่ย ชอบตัวไหน
ไม่ปัดหน้าไม่ปัดหน้า จับอย่างเดียวไม่เอามือปัดหน้า
อันนี้
เนี่ย เดินขึ้นสะพาน
จักรายนี่มันของจักราย
ขึ้นสิลูกสู้สิสู้สิขึ้นภูเขาอ่ะ ปล่อยมือไปแล้วก็สู้ ขึ้น นี่เร็ว
วิ่งมาเลยค่ะ
นู่นนกอะไรลูกนู่น ปากใหญ่มากเลยนั่น นั่น
นกเงือกกามช้าง
นั่นมันร้องแล้วไงมันร้องเบาไงลูก ข้างบนน่ะเห็นไหม นั่นน่ะคอมันน่ะนั่นบินแล้วโอ้ นั่นโอ้มันบินใหญ่เลยมันเจอมีเลียมันบินใหญ่เลย
โชว์วิเลียนี่นะ
มันบินโชว์ใหญ่เลย
ไปค่ะ
นี่
จระเข้น้ำจืด ไปดูอะไรคะ
เดินได้ไหมเดินได้ไหมเดี๋ยวล้มนะ
ดูอะไรคะ
มีจระเข้ค่ะ
ดูทางด้วยลูก เดินดีๆลูก
ระวังตกนะ นี่ไงเต็มเลย น่ากลัวไหมเนี่ย
เหรอ
นี่มันอ้าปากฝั่งนี้เนี่ย ดูสิ
โอ้ยขึ้นมาเลย เหมือนที่บนบ้านเราไหม
กลัวไหมกลัวไหม กลัวไหม
ว้ายอ้าปากด้วย
มันนอนเหรอ
ใช่นอนอยู่
ไปดูยิบ ระวังลื่นด้วย
เอามาให้กิน
ไป
นี่
ให้ตัวนั้นกิน ไป ให้มันเลย โอเค
ให้น้องให้ก่อน
อันหนึ่ง
กินเก่งตัวนี้กินไม่หยุดเลยเนี่ย
ไปตัวในน้ำมั่ง นี่
มานี่ตัวนี้หนูมานี่เร็ว
ให้เลยครับ อีกอันหนึ่ง อันหนึ่งไม่แบ่งแล้วไม่แบ่งแล้วให้หมดเลย
ให้ไปเลยทั้งอันนะมิเลีย
ให้หมดเลย ให้หมดเลยไม่แบ่งแล้วไม่แบ่งแล้วอ้าว
เดี๋ยวหนูว่าจะโดนงับมือเนี่ย
เดี๋ยวมันงับนิ้วหนูไปแบ่งอ่ะอ้าว
บาย สบายให้มันของมันสิ
ไม่ให้หรอกปั๊มงับมือปั๊มอ่ะ ไปแล้ว
มันเล็กไปอ่ะลูก
อีกนิ้วไป
ให้หนูเสือหนึ่ง
ไปนู้นบ้าง
เสือหนึ่ง
ถืออีกแยะ ไม่แบ่งนะ ให้นกตัวเล็กมั่ง
ให้ทั้งอันเลยมาเร็ว
ให้มาเลยเรียกมัน
ๆเรียกนกเลียมา
นักเรียน เนี่ย ไอ้
อ๋อ
นี่อันหนึ่งค่ะ
สกปรกแล้วนั่น
ไป ให้เลยค่ะเรียกมัน
นกเลีย
อันนี้มาแล้วนู่นนี้มาแล้ว
เอาหล่นอีกแล้ว
ไปค่ะล้างมือ
นี่มันเนี่ย
เอาหล่นตลอดเลย
เข้าไปเหรอ
ใช่เขากั้นไว้ไงเขาไม่ให้ออกมาไง
โอ้เสือดาว
ถ้าออกมามันจะกินหนูแหละ
มาไม่เสือ
เสือดาวค่ะ
อยู่ได้เหรอ
อันนี้เสืออะไรเนี่ย
นี่เสือดำนู่นอยู่ข้างบนนู่นลูก
เสือดำ
นู่นเห็นไหมมันนั่งอยู่ข้างบนน่ะ
ว้าวตัวใหญ่ด้วย
มันน่ากลัวมาก
ตัวใหญ่ด้วยนะเนี่ยเห็นไหม ตัวดำมองไม่เห็นเลย
น่ากลัวมากเลยพูดที่มามีนู่นน่ากลัวไหม
ตัวดำมองไม่เห็นเลย น่ากลัวไหมคะ
น่ากลัว
น่ากลัวมากไหมอะ
อุ้ยตัวใหญ่มาก
น่ากลัวมันนะ
ว้าย
โอ้ยเราอยู่มันออกมาไม่ได้ลูก
มันถูกขังไว้อยู่ลูก
นั่นเข้าไปดูเลยมันออกมาไม่ได้
มาดูตรงนี้อันนี้เสือโคร่ง
นั่น
เสือโคร่งไซบีเรีย
แต่มันรู้สึกว่ามันบางๆแล้วเนื้อ เนี่ยที่มันเดินอยู่อ่ะเพราะมันหิวนะลูกรู้ไหม
ตัวใหญ่แต่ผอมจังเลย
เพราะมันหิวนะ ถ้าเด็กคนไหนดื้อมันจะกินเลยรู้ไหม
กินแล้วตัวมันก็จะใหญ่เลยนะเนี่ย
นะมันหิวมาก
ผอมเนอะ
นั่น
หรือมันเป็นทรงนี้
ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่ไหมคะ ใหญ่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กลัวไหมอ่ะ เดินวนไปวนมาเนี่ยเวียนหัวแล้วนะ เวียนหัวไหม
หัว
เวียนหัวบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
มาเร็วมาดูตัวต่อไปเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มาดูตัวต่อไปเร็วลูก ใช่นะนอนแยกเขี้ยวนะ
เสือโคร่งขาวว้าย
นั่น
ว้าย นี่เหนื่อยแน่เลยไม่เดินแล้วเหนื่อยใช่ไหม ตอนนี้เหนื่อยแล้วค่ะ ไปหาตัวอื่น
ตัวเป็นแม่พ่อไม่เหนื่อยหรอ
อุ้ย อุ้ย ทำเสียงไง เสือทำเสียงไง อือ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
อุ้ยดูมันคำรามดิอุ้ย
เสือขาวอ่ะ
ดูเสียงมัน
เอาใหม่สิคะ เอาใหม่สิคะ อ้าวมีเดียไม่ร้องเลย ไม่ยอมร้องให้เราฟังเลย ใช่ไหมไม่ยอมร้องเลย ร้องใหม่ได้ไหม
เอามาเล่นนี้เลยดิ
ร้อง ไม่ยอมร้องเลยอ่ะ
มาเล่นนี้นะ หนูทำตามน่ะ
<laughs> ทำยังไงทำไงเสือทำไง <laughs>
อ่ะ นี่
ไปดีกว่า อุ้ยเสือปากกว้าง บ๊ายบาย นอนแล้ว
ตัวนี้นะแล้ว
ตอนนี้อะไรเนี่ย ทำไมง่วงแล้วเนี่ย อันนี้เสือโคร่งว้าว
ทำไมไม่ทำตามอ่ะ
น้องเหนื่อยแล้วแหละสิก็นอนแล้ว มีสองตัวเลยมีเดียพ่อกับแม่หรือเปล่าเนี่ย
พ่อกับแม่น่ะเล่นลูกอ่ะ
ใช่ไหม ลูกอยู่ไหนอะ
ลูก ออกจากกรงแน่ๆเลย
ลูกออกไปไหนเนี่ยไปหากันไปหาลูกกัน ไป Let's go
ลูกอยู่ในตรงนู้นลูกทำไมไม่หาตรงนี้อ่ะ
ใช่อะสิลูกไปไหนเนี่ย
นี่ไงลูก
นี่ลูกเหรอนี่ลูกหรือพ่อกับแม่ ตัวใหญ่เนี่ย
พ่อกับแม่หาลูกไม่เจอ
เอ้ามองมีเดียแล้วเนี่ย
ใหญ่ทุกตัว
นี่ดูดิ นั่นพี่ก็ให้อาหารแล้ว นั่นมันมาแล้ว
ผ่านมาผ่าน
ว้าวว้าวไหมลูก กินอาหารแล้ว ว้าว กินอาหารแล้วหลบมาก่อนหลบมาก่อนเดี๋ยวโดนไม้ลูก นั่นนู่นนู่นกินอีกแล้วกินอีกแล้ว กินอีกแล้ว นั่นว้าว โอ้ตัวโอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวผู้กับตัวเมียลูกพ่อกับแม่ ทุกคนครับกำลังจะเข้าไปถ่ายรูปกับสิงโตแล้วนะครับทุกคน เลียกลัวไหม ไม่กลัวใช่ไหมเดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายรูปกันนะคะโอเคไหม ไปแล้วครับทุกคน กำลังจะเข้าไปถ่ายรูปแล้ว โอ้ เอาแล้วเห็นไหม เดินเลยลูก
มาเร็วมาพร้อมหรือยัง ไอ้หนู
ไม่กลัวเสือแล้วกลัวพี่เนี่ยแหละ
หนูอาหารมาแล้ว
บอกพี่อะทำหนูตกใจพี่
ขอบคุณมากครับ
ตัวเล็กเหรอ ค่ะสนุกไหมคะวันนี้
สนุกค่ะ
แล้วติดตามด้วยได้ไหมอ่ะ
ใช่
อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กดติดตาม
ติดตาม
ให้หนูด้วยนะคะ ตามติดตูดพ่อเลยนะคะ
<laughs>